สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก เอาเอากำลัง วางมวยค่ะทุกคน กำลังกระพือปีกแล้วกระพือปีกพึงคอแล้ว เนี่ย คู่นี้ ใครที่ถามหาว่ามีตัวสีเทาไหมนะคะ นี่ค่ะแม่แอลพามาดูนะคะนี่ค่ะ กำลังพึงคอใส่กันแล้วนี่ นี่ค่ะ เอาข้างใน ข้างในตีกันแล้วค่ะ ข้างในตีกันแล้วค่ะ ข้างในตีกันแล้วค่ะ
Run.
ข้างในตีกันแล้วค่ะ เอาค่ะ เอาค่ะ โอเค อืม เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวสีดำไหมนะคะ มีคนถามมา อันนี้ไง ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ
Okay.
นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวสีดำนะคะ ก็ ก็ไม่ถึงกับดำมากนะทุกคน อยู่ที่แสง ถ้าแสงแดด อ่า ถ้าแสงแดดมาก็จะปีกก็จะเปลี่ยน ก็จะเป็นสี แต่ตัวนี้ปีกแมงทับชัดมาก อ่า ตัวนี้ก็คือดำไม่ ไม่ทั้งตัวนะ แต่ก็มีหน้าขาวบ้างอะไรบ้าง อืม นะ ไหน มีตัวที่ดำสนิทไหม อ่า อันนี้ก็ ก็มีขาว อยู่เป็นจุดๆเนาะ ทั้งตรงปีก ตรงหัว ตรงอกบ้าง อะไรนี้นะ อืม อ่า นี่สำหรับตัวสีเทานะคะ ตัวสีเทาค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม อ่า อันนี้ก็จะ เนี่ย ปีกแมงทับเห็นไหมคะ สีปีกแมงทับ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียนะคะ อ่า นี่ค่ะ ตัวสีดำ อ่า ตัวนี้เหมือนจะ เหมือนจะมีขาวแซมที่หัวนิดหน่อยเอง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวจริงๆ อ๋อ กล้องแม่ กล้องแม่ทำไมมัวจัง โอ้ ขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงนะคะ อันนี้ไง นี่ค่ะที่ดำหมดทั้งตัวนะคะ มีขาวแซมนิดเดียวนี่ค่ะ หัวนี่ก็ดำไปเลย ปีกก็สวยเวลา เนี่ยค่ะ สะท้อน วันนี้วันนี้ตอนเย็นแล้วเนาะทุกคนเนาะทักทายกันตอนเย็น ก็แสงก็จะน้อยลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเห็นสีที่ที่สะท้อนมาอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า มีตัวนี้นะคะที่ดำเนาะที่ดำไม่มีขาวที่ที่หน้านะ ตัวอื่นจะมีสีขาวที่หน้านะคะ อืมกล้องแมวมันไม่โฟกัสแล้วอะตอนนี้นะ่ะ เอ้า มันไม่โฟกัสอะทุกคน โอ้โห ตัวนี้ดูสิ สะท้อนน่ะ เห็นไหมคะ สีมันสะท้อน มันเป็นปีกแมงทับชัดเจนมากเลยนะคะ อืม อ่าสำหรับใครที่เนาะชื่นชอบเนี่ยค่ะ พามาดูอ๋อแต่ว่าหน้าจะมีสีขาวแซมเนี่ยอันเนี้ย ตัวเนี้ย โอ้กล้องมันไม่สะอ๋อสงสัยมันจะอยากได้ใหม่แล้วเนี่ย อ๋อ ขออนุญาตเช็ดอีกที ทำไมอ่ะ โอ้ไม่อ๋อคง อืม อืมเดี๋ยวแมวจัดการกับกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อ่า อันนี้ก็สีขาว